เดจาวูปะ ใส่ชุดออกกำลังกาย location เดิม เหมือนวิดีโอที่แล้วเลย คือเราอยากพูดถึงวิดีโอออกกำลังกายมาสักพักหนึ่งแล้วที่เราชอบเล่นวิดีโอที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยมันมีความพิเศษก็คือทุกวิดีโออะหัวเราไม่ต้องสัมผัสพื้นเลย เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจสระผมใช่ปะแล้วบางวันอะที่เพิ่งสระผมตอนเช้าอะ แต่พอมาตอนเย็นอะก็รู้สึกอยากออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่อยากให้หัวสัมผัสพื้นเพราะบางทีอะ เราก็เหยียบ ทุกจุดอะบนเสื่อโยคะนึกออกปะแล้วถ้าหัวเราต้องมา <laughs> สัมผัสกับส่วนที่เท้าเราเหยียบอะแล้วเราก็ต้องมานอนที่หมอนแล้วบางทีนอนดิ้นหน้าก็ไถหมอนอย่างเงี้ยมันก็จะสกปรก ก็เลยอันเนี้ยเป็นการรวบรวมวิดีโอที่ หัวนะคะไม่ต้องสัมผัสพื้นที่เราชื่นชอบไว้มี5วิดีโอด้วยกันนะคะเพื่อนๆเราก็จะเรียงตามความยากสำหรับเราไว้ให้ โอเควิดีโอแรกนะคะเป็นวิดีโอ ของ ช่อง Nourish Move Love ที่เราชอบมากๆอันนี้เป็น Low Impact Barre Workout Barre เนี่ยก็คือเป็นการออกกำลังกายที่ผสมระหว่างบัลเล่โยคะแล้วก็พิลาทิส ก็เราชอบนะเราชอบมากเลยครั้งแรกที่เคยลองเล่นเนี่ยขนาดเป็นคนที่ออกกำลังกายบ่อยนะก็ยังรู้สึกว่าปวดปวดเป็นแบบ 2-3 วันเลยอะ แล้วก็เลยชอบมาก ความยากอะก็ไม่ได้ยากเลยแบบ ให้เป็นเลเวลที่1เลยนะคือเรามี5วิดีโอใช่ไหมวันนี้อันเนี้ยมันเป็น low impact อะคือเราอะ เวลาวันไหนที่ขี้เกียจอะเราก็จะเล่น low impact นี่แหละเพราะว่ามันก็แบบคือมันก็เหนื่อยแหละมันก็หนักอยู่แต่มันไม่ได้มากมันไม่ได้แบบรู้สึกแบบ <laughs> หืดขึ้นคอหรือว่าทรมานอะไรเงี้ยมันเล่นได้เรื่อยๆแนะนำมากเลยนะ barre workout เนี่ยคือเราว่าถ้าใครที่อยากเน้นพวกก้นต้นขา มัน การที่จะบอกว่าดีสำหรับเราคืออะไรถ้าเล่นแล้วปวดอันนั้นดี อันต่อไปเป็นของพาเมล่าคนดัง ชื่อพาเมล่าพาเมล่า 10 minute best of HIIT ก็เหนื่อยอันเนี้ยแค่10นาทีเองนะแต่ว่า เหนื่อยกว่าอันแรกที่15นาที เพราะว่าอันนี้เป็น HIIT HIIT เนี่ยก็คือ High Intensity Interval Training <laughs> แค่พูดได้ฟังเฉยๆ <laughs> ไม่ได้เป็นการอธิบายเลย เป็นการออกกำลังกายที่ระยะเร่งแล้วก็ระยะพักสลับกัน อันนี้ก็เหนื่อยเพราะว่ามี High Knee เราไม่ชอบ High Knee มากๆอะ แล้วแบบ เหนื่อยอะทรมานอยู่แต่ก็มันเป็นเพลงแบบเร็วๆก็สนุก อีกอันนึงนะคะอันนี้สนุกของพี่เบเบ้เราเล่นของพี่เบเบ้แบบบ่อยอยู่เหมือนกันหลายวิดีโอมากที่ดีอันนี้เป็น Hip Hop Dance Workout 30 นาทีก็เป็นแบบสนุกสนุกนะ มันก็เหนื่อยทุกอันนั่นแหละที่ ที่อยู่ตรงนี้มันเหนื่อยหมดนะ นึกถึงเพื่อนมีทวิตที่ดังๆอันนึงอะ ที่เขาบอกว่าวงการออกกำลังกายกูเข้าแล้วออกเลย เพื่อนบอกว่าเห็นคำนี้แล้วแบบขำแรงมากเพราะว่าเป็นหนึ่งในนั้น จริงทุกวิดีโอตรงนี้ก็คือมันก็เหนื่อยหมดแหละแต่ก็ นั่นน่ะนะคะ อ๋ออะไรวะ อันเนี้ยมันสนุกไงเพราะว่ามันเป็นแบบเต้นๆใช่ไหมล่ะมีหลายอันของพี่เบเบ้คือเราชอบมากเลยอะแล้วพี่เขาน่ารักอะบางทีแบบมันเป็นวิดีโอที่เหนื่อยเหนื่อยอยู่แบบเล่นเหนื่อยเหนื่อยอยู่ใช่ปะแล้วพี่เขาบอกว่ายิ้มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ยิ้มอะเราก็เลยแบบ <laughs> ยิ้มก็ได้ค่ะ ยิ้มไปด้วยโอเคอันถัดมานะคะก็ยังเป็นคุณพี่ Nourish Move Love ก็คือเป็นเจ้าเดียวกับวิดีโอแรกที่เราพูดไป35 minute legs and back workout <laughs> หนัก หนักเลยอันนี้มันจะมีท่าหนึ่ง switch อะไรวะ switch jump ชื่อนี้ป่าวะที่กระโดดแล้วก็สลับขาโอ้โห ตุย เบาไหวเลยคือแบบรู้สึกแบบจะตายอะ คลิปเนี้ย ตอนที่ switch jump รอบสุดท้ายรู้สึกว่าแบบเราจะตายไหมวะแบบอยู่ๆร่วงลงไปเลยไหม ท่านี้คือหนักมากอะ แต่พอทำได้จบก็เหมือนเดิม รู้สึก แล้วคือ มันเป็น circuit ไงอันเนี้ยอะไรที่แบบเป็นวงจรอะเราต้องกลับมาท่าเดิมเราจะรู้สึกว่า เฮียท่านี้มาอีกแล้วหรออะไรแบบเนี้ย คลิปนี้ปวดนะ ก็คือเราเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่ตลอดแหละแต่พอแบบแต่ไม่ได้เล่นคลิปนี้ตลอดเนี่ยไม่ได้เล่นบ่อยทุกอาทิตย์ทุกวันอะไรเงี้ยพอกลับมาเล่นทีอ่ะ ก็ปวด ต้นขาก้นอะไรเงี้ย อาเจ้คนนี้คือเก่งมากเลยอ่ะคือนางท้องนางก็ทำวิดีโอออกกำลังกายก็แบบเหมือนออกกำลังกายตลอดอ่ะถึงแม้จะท้องอยู่ไอ้คลิปแรกนี่คือหันข้างคือแบบลูกแบบใหญ่มากอ่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องท้องถึงจะเล่นคลิปนั้นได้หรือการที่เราท้องอยู่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะสามารถเล่นวิดีโอนั้นได้เหมือนกันเพราะว่า ควรจะอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะ โอเควิดีโอสุดท้ายนะคะ 40 minutes killer HIIT workout อย่างที่บอกว่าเราจะเรียงตามเลเวลใช่ปะอันเนี้ย เป็น 40 นาทีของ HIIT มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะหนักมากแต่เราชอบของคุณพี่คนนี้ชื่ออะไรนะ Growing Ananas อ่านไม่ออกหรอกเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันตรึง ช่องนี้คือเขาจะมีวิดีโอที่แบบเป็น no repeat อะเยอะแล้วก็วิดีโอเขาแบบมันแบบคลิปยาวก็มีเยอะ เราชอบมากเลย no repeat อะเพราะว่าเราแบบ อย่างที่บอกว่าพอเอ้ยท่านี้มาอีกแล้วเหรอวะอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกแบบ ท้อถ้ามันวนกลับมาท่าที่เราไม่ชอบแล้วเราก็จะแบบ จะตาย เออของพี่เบเบ้อะมีวิดีโอหนึ่งที่มันเหนื่อยมากอะมันเป็นอะไรวะ combat ผสมกับทาบาตะแล้วก็ EMOM มั้งเออ คือมันมีสามช่วงใช่ปะ combat ทาบาตะ EMOM พอมาถึงทาบาตะแล้วแบบเฮ้ยเหนื่อยแบบ <laughs> ตุยคือจนเราต้องดูว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไรวะทาบาตะนี่คืออะไรวะฉันจะจำเธอไว้ คือถ้าอยากเหนื่อย ต้องนึกถึงทาบาตะเลยจริงๆทาบาตะ workout ก็คือเป็น HIIT รูปแบบหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าระยะเร่งกับระยะพักจะไม่เท่ากัน มันจะเร่งนานกว่า แล้วก็พักน้อยกว่า แบบโคตรเหนื่อย ใครอยากเหนื่อยคะไป search หาทาบาตะมาเล่น ค่ะ และนี่ก็คือ 5 วิดีโอที่เราชื่นชอบนะคะ แล้วก็หัวไม่ต้องสะบัดพื้นสำหรับคนที่ขี้เกียจสระผม <laughs> บางคนเขาคือแค่หัวชื้นก็ต้องสระผมแล้วปะสรุปเดี๋ยวเป็นคนสะอาดหรือเป็นคนสกปรกก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นคนครึ่งๆกลางๆแบบนี้แหละค่ะ เออนี่เพื่อนเราเพิ่งค้นพบว่าการใส่ headband แบบนี้คือง่าย เริ่มที่คางค่ะ อุ้ยเหมือนเป็นการลิฟต์หน้าด้วย ไปข้างหลังค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ เออ ปกติเราใส่แบบยังไงวะ มันจะแบบรู้สึกว่ามันแบบ เนี่ย อย่างนี้มั้งเราใส่ปกติ เอ้ยจริงๆ เริ่มจากข้างหลังมันก็ง่ายเหมือนกันเนาะ เออ ใครถนัดยังไงก็อย่างนั้นแล้วกัน